สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญเลยนะครับ เกี่ยวกับทิศทางราคาทองคำนะครับ เพราะว่าในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับจะมีการประกาศตัวเลข CPI นะครับหรือว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งจะเป็นดัชนีที่สำคัญนะครับ ในตัวบ่งบอกค่าเงินของ US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะมีผลโดยตรงกับค่าเงินทองคำเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าโอกาสเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราไปดูนะครับเรื่องของทิศทางราคาหรือว่าความน่าจะเป็นที่เกิดในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณโบรกเกอร์ IF Market นะครับโบรกเกอร์ที่มีบัญชี 4 ประเภทนะครับ มีมาตรฐานสากล มีโบนัสให้เราเลือกใช้ฝากถอนสะดวกสบาย แล้วก็เหมาะสมกับการเทรดทองเป็นอย่างยิ่งนะครับ ราคาทองคำนะครับ เรามาดูในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ในโครงสร้างของสามเหลี่ยมเช่นเดิมนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณปากของกรอบสามเหลี่ยม ซึ่งกรอบสามเหลี่ยมนะครับ มันก็จะมีแนวต้านนะครับลาดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็แนวรับยกสูงขึ้นเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยมันเคลื่อนที่ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะมีถ้าเราดูระยะกว้างๆนะครับ เราจะเห็นว่าจุดที่กรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ มันพักตัวอยู่เนี่ยมันจะเป็นแนวบริเวณนี้นะครับ แท่งปิดของ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ประมาณ 2017 2018 นะครับ ก็จะเป็นแนวบริเวณนี้นะครับของเมษายนปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ราคาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ของวันที่ 22 นะครับมาปิดนะครับ แล้วสัปดาห์ถัดไปก็เปิดนะครับ สัปดาห์นี้ยังพักตัวอยู่บริเวณนี้อยู่นะครับ โอกาสนะครับ ตอนนี้ที่ผมบอกเทรนเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะครับในกรอบเวลารายสัปดาห์ใกล้จะมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 20 สัปดาห์แล้วนะครับ ประมาณ 2,500 นะครับ อีกประมาณสัก 12-13 เหรียญก็จะลงมา test บริเวณนี้แล้วนะครับ ไปดูในกรอบเวลารายวันกันนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ ตอนนี้ในกรอบ Symmetric Triangle ที่ผมได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่เป็น price compression ในโครงสร้างแบบนี้นะครับ แนวต้านลดลงนะครับ แล้วก็แนวรับยกสูงขึ้น จนกระทั่งนะครับ ผมพิจารณาว่าตอนนี้นะครับมันหลุดกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการเคลื่อนตัวลงมานะครับ มาปิดประมาณ 2019 นะครับ แต่ว่า ราคามันลงไปทำโลประมาณ 2013 แล้วมาปิด 2019 ก็นั่นหมายความว่ายังมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็น demand zone นะครับ เป็นเส้นแนวรับแถวประมาณสัก 2010 ถึง 2015 นะครับ ยังมองโอกาสว่าในกรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นการวันนี้อาจจะเด้งนะครับในระยะสั้นนะครับ มาทดสอบตัวค่าเฉลี่ยนะครับ ประมาณสัก 2,000 โซน 2025 นะครับ แล้วก็อาจจะลงต่อไปนะครับในโซน 2,000 นะครับกรอบเวลารายวันมองแบบนั้นนะครับ ทีนี้เราไปดูในกรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับว่า 4 ชั่วโมงเป็นยังไงนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนี้ราคาลงไปทำโลนะครับ ในแนวทางการเทรดที่บอกไว้นะครับว่าใน แนวโน้มเมื่อวานเนี่ยให้เราพิจารณานะครับ แนวต้านเส้น speed line ตรงนี้นะครับ เป็นตัวกดราคา เราอาจจะใช้การพิจารณาร่วมกับเส้น EMA นะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงประมาณ แท่ง 4 ชั่วโมงนะครับ แท่ง 4H ของช่วงหัวค่ำนะครับ ราคาขึ้นไปทำ high ประมาณ 2028 นะครับ ก็ตรงนั้นมี EMA 20 อยู่ แล้วก็สอดคล้องกับตัว Speed Line ราคาก็เคลื่อนที่ลงจากบริเวณนี้นะครับ 2027 2028 ลงประมาณ 2011 นะครับ ก็ประมาณ 15-16 เหรียญนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ราคามันไปหา Demand Zone นะครับ ในกรอบเวลา 4H นอกจาก Demand Zone มันยังมีอะไรนะครับ มันจะมีเส้นนี้นะครับ เส้น EMA นะครับ เส้นสีแดงตัวนี้นะครับ เส้นนี้จะเป็น EMA 480 ของกรอบเวลา 4H อยู่แถวๆนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแนวประมาณ 2010 เป็นแนวสำคัญในตัวบ่งบอกว่าในระยะต่อไปนะครับ โอกาสของราคาเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีการประกาศตัวเลขนะครับ CPI นะครับ แล้วตัวเลขเนี่ยมันออกมา ดีนะครับ ออกมาเขียวนะครับหมายความว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่สหรัฐเนี่ยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในระยะใกล้เนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับ อาจจะมีการเบรก 2010 ขึ้นมา พอ retest นะครับ เราก็ใช้การ follow นะครับ short กลับมาโซนประมาณ 1980 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางหลักนะครับ ก็คือแนว 2010 เนี่ยเป็นตัวชี้วัดเทรนในระยะต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณด้านล่างของ demand zone นะครับ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ สมมุติว่าช่วง 2010 นะครับ ตัวเลขประกาศข่าวออกมา ตัวเลข CPI นะครับออกมาแดงนะครับ ก็คือต่ำกว่าการคาดการณ์นั่นหมายความว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยสามารถควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้ดีนะครับทำให้กดตัวเลขของอัตราเงินเฟ้อลดต่ำลงนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่สหรัฐเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนักของการจะตัดนะครับ หรือว่าปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ปรับลดลงมากขึ้นนะครับหมายความว่าช่วงแนวราคาประมาณ 2010 อาจจะดันราคากลับขึ้นมา test ตัวเส้น speed line นะครับ แล้วก็พยายามเบรกนะครับอาจจะกลับขึ้นไประยะสั้นนะครับ ทดสอบแนวรับแนวต้านนะครับ เดิมซึ่งเป็นแนวรับของกรอบสามเหลี่ยมนะครับ แล้วอาจจะลงมาในขณะนี้ดีทีนะครับ ก็อาจจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ ranging นะครับที่บอกไว้นะครับ ประมาณ 2065 กับแนวประมาณสัก 2010 ในโครงสร้างแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันก็วิ่งในขณะนี้อยู่นะครับ เรายังไม่ปิดโอกาสการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งมันสามารถเป็นไปได้ทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ทีนี้นะครับไปดูกับเวลา 1 ชั่วโมงนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับก็ไอ้บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับของกรอบสามเหลี่ยมเดิมนะครับแต่ราคาขึ้นเมื่อวันพฤหัสนะครับ แล้วก็วันศุกร์เมื่อวานนี้นะครับ ในตัวเส้น speed line ก็กดราคาลงมานะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็กดราคาลงมานะครับ ซึ่งเราจะมีshort bias กันนะครับ ตอนนี้พอราคาลงไปช่วงประมาณ 2011 ก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ในบางโบรกเกอร์จะเห็นเป็น bullish pin bar นะครับ ในบางโบรกเกอร์อาจจะมองเห็นเป็นแท่ง bullish กลับขึ้นมาจากบริเวณ demand zone นะครับ กรอบเวลา 1H นะครับ วันนี้ก็ยังมองว่า โอกาสนะครับ จะเป็นในขณะที่ราคาเนี่ยนะครับ อาจจะมีการสะบัดขึ้นไปนะครับ เราจะโฟกัสกันนะครับ แนวประมาณสัก 2027 นะครับ อาจจะเป็นก่อนข่าวตัวเลข CPI ก็ได้นะครับ แนว 2027 ถ้าท่านมี short bias นะครับ อาจจะลองวาง pending ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ประมาณ 2027 2028 เพื่อ short กลับมาหา low ประมาณสัก low เดิมนะครับ 2012 2011 หรือแม้กระทั่ง 2010 นะครับอันนี้คือเป็น สำหรับท่านที่มี short bias นะครับ ท่านที่มี long bias เนี่ยอาจจะต้องรอให้ราคา break เส้น speed line นะครับไอ้เส้นประตัวนี้นะครับ เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นกดอยู่นะครับแต่เท่าที่ราคามันไม่ break out จากแนวเส้น speed line นะครับ การกลับขึ้นนะครับ เป็นเทรนขึ้นเนี่ยมันจะยากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอให้มันเกิดการ break out เส้น speed line นะครับ มาตั้งทรงขาขึ้นนะครับ อาจจะเป็น QM หรือว่า Inverse Head Shoulder เพื่อ buy กลับไปนะครับ target ประมาณสักไม่เกิน 2040 นะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางการเทรดนะครับในวันนี้ความเป็นไปได้เป็นไปได้ทุกรูปแบบนะครับ เพราะว่าตัวเลข fact นะครับหรือว่าตัวเลขจริงที่จะออกมาเนี่ยมันไม่ทราบนะครับไม่มีใครทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ใช้การควบคุมความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ เรามาดูกันที่ตัว MetaTrader 5 ของ IF Market นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแอปเทรดผมใช้นะครับบัญชีประเภท raw ซึ่งเป็นบัญชีที่มี spread ที่ต่ำที่สุดของ IF Market นะครับ ท่านเทรดทองคำนะครับ ท่านจะได้ spread ที่เสี่ยงมากๆนะครับ อยู่ที่ 6 เท่านั้นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ค่าเงิน EU GU นะครับ คู่เงินอื่นๆ รวมถึง Index Bitcoin นะครับคริปโตอะไรต่างๆ ก็จะมี spread ที่ต่ำมากๆนะครับ เพราะว่าผมใช้บัญชีประเภท raw นะครับ เหมาะกับการเทรดนะครับ intraday นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการถือ run trend ยาวๆนะครับ เพราะว่ามันมี spread ต่ำ condition เหมาะสมสำหรับการเทรดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมองวาง pending order นะครับในแนวประมาณสัก 2027 นะครับ ก็มอง short ก่อนนะครับ แล้วก็ target ตามสวิงสั้นๆ อย่างที่บอกนะครับ 2027 ลงมาหา low เดิมประมาณ 2012 นะครับ ใช้การวาง pending order ก่อนนะครับ อันนี้นะครับท่านต้องบริหารความเสี่ยงของพอร์ตของท่านนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมเป็นพอร์ตของผมเองนะครับ แล้วก็ใช้การบริหารความเสี่ยงในขนาดของพอร์ตนะครับ แล้วก็ risk ที่ผมกำหนดไว้นะครับ ผมจะวาง pending order นะครับที่ 2027 นะครับ แล้วก็ใช้ stop loss วันนี้ใช้ 4 เหรียญนะครับ ก็จะเป็น 2031 นะครับ แล้ว take profit ผมใช้ 2012 นะครับ ก็จะเป็น swing trade intraday ระหว่างวันตรงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้ามันมีการเคลื่อนไหวของราคาระหว่างวันนะครับ ก่อนที่มีการประกาศข่าวออกมานะครับ แผนนี้นะครับอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอีกทีนึงครับ อันนี้ผมใช้สำหรับแผนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ในระหว่างวันนะครับ ยังไงก็บริหารความเสี่ยงให้ดีๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ IX Market โบรกเกอร์ที่เหมาะสมกับเทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับ สวัสดีครับ